นี่คือพระประธานในโบสถ์ของวัดเนปาล ได้ดู นี่พระพุทธเจ้า องค์กลาง วันนี้พาทัวร์ ไปวัดจีนแล้วไปวัดไต้หวันแล้วมาวัดเนปาลบ้าง อยู่ใกล้ๆกับวัดไทยพุทธคยา อยู่ไม่ห่างกันอยู่ไม่กี่ห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเอง ด้านหลังวัดติดกัน อยู่ติดกับวัด บังคลาเทศ นี่คือสภาพภายใน วัดเนปาล